สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ Honda Civic Dimension ปี สองพันหนึ่ง นะครับ สภาพสวยๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ คันนี้เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทครับ ราคาดีงามสภาพรถขั้นเทพครับ จัดไปเลยครับ หนึ่งในร้อยมีมาแล้วครับ วันนี้ในส่วนของ Dimension นะครับ สภาพสมบูรณ์มากครับ ลองเช็คลองชมดูได้ครับ เวลาที่ใครหารถซื้อรถก็จะถามว่าชนไหมมีอุบัติเหตุไหมเนี่ยครับ สภาพแบบเนี้ยน็อตไม่ถอดเลยครับ ฝากระโปรงอยู่ครบเดิมๆแบบเนี้ย หาเอาไว้ใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ รถอยู่ที่รังสิตนะครับ ปทุมธานีคลองสามครับ ใครสนใจไปดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ งามๆครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านท่านได้แน่นอนนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ สภาพแบบนี้ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่านะครับ Dimension เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจกว้างขวางนั่งสบายอะไหล่เยอะนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ มีจอมีเครื่องเสียงมาแล้วนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนี่สุดจะคุ้มนะครับ ท่านต่อรองเจรจาราคาดีงามแน่นอนนะครับ เช็คให้แล้วนะครับ ไม่ต้องเช็คเอง ไม่ต้องเก็บเองครับ เก็บมาทุกระบบครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ใกล้ไกลเดินทางขับได้ครับ ลองเช็คลองชมนะครับ สำหรับผมก็คัดรถมาจากพ่อค้าที่ผมคัดแล้วนะครับ ว่าดูแลรถดีเช็ครถสวย จัดให้ในราคางามๆนะครับ ราคาแบบนี้ซื้อสภาพเรียกว่าเกินคุ้มแล้วครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ช่วงล่างเช็คเครื่องยนต์เช็คแอร์เช็คระบบไฟเช็คยางยังดอกลึกใช้งานได้อีกยาว สวยสมบูรณ์นะครับ หนึ่งห้าแปดแปด จัดไปเลยครับ รีบตัดสินใจนะครับ ราคาแบบนี้มีมาไม่บ่อยครับ จัดโปรโมชั่นราคาตรุษจีนครับ ลองเช็คลองชมนะครับ ต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์น่าสนใจมากๆนะครับ ชวนชมและชวนซื้อเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าดีครับ ราคาดีงามสภาพรถขั้นเทพ หนึ่งในร้อยแบบนี้ท่านสนใจหาเอาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มพิจารณานะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าเท่านั้นแหละครับ ที่เหลือสมาชิกตัดสินใจเลยครับ อยู่ไกลไม่อยากเดินทางโทรเจรจานะครับ จะจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ มัดจำได้มัดจำนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นของคนอื่นซะก่อนนะครับ มัดจำและรถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินคืนกับผมนะครับ การันตีว่าจัดส่งถึงบ้าน ท่านรอตรวจเช็ค รอทดลองทดสอบขับที่หน้าบ้านของท่านได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเองนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ผมก็พอจะเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกในช่องได้นะครับ ก็อยากจะให้สมาชิกลองพิจารณานะครับ คันนี้กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาหน้าพับไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้ากว้างขวางนั่งสบายเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ เช็คแล้วนะครับ ทุกระบบภายในสะอาดใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บทำไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ลองชมนะครับ เวลาที่ใครหารถใช้งานก็จะถามว่าขับไกลได้ไหม แล้วก็โดนชนมีชนไหม หน้าเดิมหลังเดิมหรือเปล่า กี่มือแล้วประมาณนี้นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามในส่วนที่ยังขาดหายไปนะครับ ลองดูนะครับว่าชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า มีเครื่องเสียง มีเพลงฟัง มีจอดูพอประมาณนะครับ ลองเช็ค ลองชม ลองตัดสินใจนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ สมาชิกเช็คว่าชอบและพร้อมหรือไม่สนใจ โทรเจรจาสอบถาม อยู่ใกล้ดูรถทดลองขับ อยู่ไกลนั่งรอหน้าบ้านครับ เดี๋ยวส่งไปถึงเลยครับ สมบูรณ์สวยพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ หน้าเดิมเพจสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดครับ เอาไปใช้งานกันในราคา หนึ่งแสนเก้าพัน บาท โทรเจรจาสอบถามแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับคันนี้ลองเช็คลองชมลองตัดสินใจดูก่อนนะครับ ท่านจะลองสืบถามราคาก็ได้นะครับ เข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนเพจของ Dimension Club นะครับ ลองเช็คที่แฟนเพจนะครับ จะได้ข้อมูลและการแบ่งปันจากคนที่ใช้งานอยู่จริงอยู่ทุกวันนะครับ ไม่ต้องมโนเองไม่ต้องคิดเอง ดีไม่ดีไม่ต้องถามช่างด้วยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คก็ได้ครับ ถ้าจะเอาให้มั่นใจอุ่นใจสบายใจ หาไว้ใช้งานลองเช็คลองชมคุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า Honda Civic Dimension ปี สองพันหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ด Auto น้ำมันล้วน